สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับตามรายงานจาก Daily Mail เนี่ยก็ได้มีการรายงานก่อนเกมนะฮะเป็นกระแสข่าวนะฮะต้องย้ำมันก่อนนะครับแน่นอนครับว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็ 50-50 นะครับที่สื่ออย่าง Daily Mail เล่นกันออกมานะฮะโดยที่มีการระบุออกมาว่าเอริก เทน ฮากก่อนเกมที่เราจะพบกับคริสตัลพาเลซเนี่ยได้มีการจัดงานปาร์ตี้บาร์บีคิวให้กับลูกทีมนะครับรวมไปถึงครอบครัวของทางฝั่งนักเตะด้วยมันเป็นการสร้างสปิริตของทีมนะครับหลังจากที่ช่วงต้นซีซั่นเนี่ยออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ซึ่งทางฝั่งนักเตะของแมนยูเนี่ยก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับที่จะมาร่วมปาร์ตี้ที่ทางเอริก เทน ฮากเนี่ยเป็นพ่องานนะครับโดยในงานเนี่ยก็จะมีการรับประทานอาหารปิ้งย่างกันนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆสำหรับเด็กๆนะฮะหรือว่าลูกของทางฝั่งนักเตะหรือว่าเด็กๆที่มารับประทานอาหารด้วยนะครับในงานนั่นแหละแล้วก็มีกิจกรรมแบบเพ้นหน้านะครับมีการมีแบบเกี่ยวกับเรื่องของบ้านฟุตบอลนะครับบ้านลูกบอลนั่นแหละนะฮะแล้วก็มีนักแสดงเข้ามาสร้างความบันเทิงให้ด้วยนะครับในงานเนี่ยนะครับได้มีเขาบอกว่าเทนฮากเนี่ยก็ได้มีการเดินไปแบบแทบจะทุกโต๊ะนะฮะไปรอบๆงานนั่นแหละนะครับแล้วก็ไปพูดคุยกับสมาชิกครอบครัวของลูกทีมนะครับแล้วก็ไปคุยกับลูกทีมทุกๆคนนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายนะฮะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ทำให้ลูกทีมเนี่ยไม่ต้องตึงเครียดด้วยนะฮะวิธีนี้ก็ช่วยได้นะครับตามข้อมูลจาก Daily Mail นะฮะมันก็เลยเป็นการทำให้แมนยูเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ดีก่อนเกมพบกับคริสตัลพาเลซนั่นเองนะครับแล้วก็เกมในสนามนั่นแหละนะฮะที่เราได้เห็นกันว่าตลอด 90 นาทีเต็มหรือว่าทั้งเกมเนี่ยแมนยูก็มีการบุกใส่ทางคริสตัลพาเลซตลอดทั้งเกมนะฮะแล้วก็เรื่องของภาพรวมของเกมก็อยู่ในทรงที่ดีด้วยนะครับแต่ Daily Mail ก็บอกนะว่าเจดอนซานโชไม่ได้แบบมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับถึงแม้ว่าจะมีลิสต์รายชื่อเป็นหน่วยทีมชุดใหญ่ก็ตามนะครับโอเคข้อมูลตามนี้นะฮะเรื่องของเคล็ดลับนะฮะก่อนเกมที่แมนยูพบกับคริสตัลพาเลซนะครับส่วนประเด็นของฟิลโจนนะครับก็มีรายงานกันออกมานะครับซึ่งทางฟิลโจนเองก็ได้มีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียด้วยนะฮะฟิลโจนที่เราได้เห็นว่าเขาเนี่ยกลับมาที่สโมสร Manchester United อีกครั้งหนึ่งก็มาเป็นทีมงานโค้ชนะฮะหรือว่ามาคลุกคลีกับชุดเยาวชนของทีมนะครับซึ่งมันก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยฟิลโจนจะกลับมาเป็นทีมงานโค้ชหรือเปล่าเป็น ทีมงานส่วนไหนส่วนหนึ่งของภายในสโมสรหรือเปล่านะครับหรือว่ากำลังกลับมาลงซ้อมเพื่อรอต้นสังกัดใหม่นะครับซึ่งฟิลโจนเขาก็ออกมาเปิดเผยเองนะครับว่าตอนนี้กำลังเข้าคอร์สอบรมสำหรับตำแหน่งผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลนะครับรวมไปถึงพยายามเอาเกี่ยวกับพวก license นะฮะ A license สำหรับการเป็นโค้ชนะฮะก็คือเรียนเกี่ยวกับเรื่องของโค้ชนั่นเองทำให้ก็เราจะได้เห็นว่าฟิลโจนเนี่ยมาคุกคีกับ Manchester United ในช่วงหลังมานี้มีภาพปล่อยกันออกมาว่าไปยืนดูนักเตะเยาวชนลงซ้อมนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานแล้วก็สิ่งที่ฟิลโจนต้องเรียนรู้ด้วยนะครับก็แหล่งข่าวเนี่ยมีการระบุว่าแมนยูไม่ได้แบบมีแผนดึงฟิลโจนกลับมาเป็นสตาฟโค้ชแบบถาวรนะมันก็เป็นข้อมูลแบบว่าเบื้องต้นเฉยๆอาจจะแบบมีแนวทางแต่ว่ายังไม่มีความคิดที่จะดึงมาแบบนั้นแล้วก็หลักๆก็คือฟิลโจนเนี่ยก็ยังโฟกัสเกี่ยวกับการเรียนรู้อยู่นะครับบางกระแสบอกว่าฟิลโจนก็ตอนนี้ยังรอคอยต้นสังกัดใหม่อยู่นะฮะก็คือยังอยากเล่นนะฮะเพียงแต่ว่ามันยังแบบไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาเท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องของเจดอนซานโชนะครับก็มีรายงานกันออกมานะครับเรื่องของการย้ายเจดอนซานโชโดยที่ตามข้อมูลเนี่ยจากสื่อฝั่งเยอรมันครับมีการระบุว่าบอรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้มีการระงับแผนการเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งเนื่องจากว่ามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของระเบียบวินัยนั่นเองนะครับคือดอร์ทมุนด์เนี่ยมีข่าวดึงเจดอนซานโชตั้งแต่รอบก่อนแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็มีข่าวเช่นเดียวกันตามรายงานจากสปอร์ตบิลนะฮะแต่ว่าเรื่องของทัศนคติแล้วก็เรื่องของระเบียบวินัยนี่แหละทำให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแผนกันไปนะฮะนี่คือความกังวลหลักที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยรู้สึกว่าเจดอนซานโชเนี่ยนะฮะไม่ใช่คนเดิมละนะครับแล้วก็การดึงกลับมาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ผลดีต่อทางสโมสรด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือระเบียบวินัยของเจดอนซานโชเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการที่ชอบเล่นวิดีโอเกมชอบเล่นคอมพิวเตอร์ดึกๆนะฮะโดยที่พักผ่อนน้อยทำให้มีการมาซ้อมสายเป็นประจำนะฮะแล้วก็มีประสิทธิภาพในการลงซ้อมไม่เต็มที่การลงสนามก็ไม่เต็มที่เช่นเดียวกันนี่คือผลลัพธ์ที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาก็เคยเจอมาก่อนแล้วก็ที่สนใจก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คิดว่าเจดอนซานโชจะปรับตัวได้แล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังคงเป็นอยู่นะครับมันก็เป็นเรื่องของทัศนคติแล้วก็เรื่องของระเบียบวินัยของเจดอนซานโชที่จะต้องแก้ไขกันคืออาจจะมีทีมงานของทางดอร์ทมุนด์บางคนแหละชื่นชอบแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยว่ากันว่าบอร์ดระดับสูงทางดอร์ทมุนด์บางคนเนี่ยเขาก็มองว่ามันไม่เหมาะสมนะฮะที่จะดึงกลับมาร่วมทีมชุดใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็อาจจะทำให้ทีมชุดณปัจจุบันของทางดอร์ทมุนด์เนี่ยมันไม่มั่นคงก็ได้นะครับโดยที่เรื่องของการดึงตัวเนี่ยมันเคยมีข่าวรายงานกันออกมาแล้วว่าแมนยูเนี่ยจะปล่อยในรูปแบบถาวรเท่านั้นครับแต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาอยากแบบยืมตัวแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดเพราะว่าถ้าเกิดไปซื้อแบบถาวรเนี่ยราคาเนี่ยมันก็ประมาณสัก60ล้านยูโร แล้วก็เรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยซานโชก็รับไว้สูงด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นการยืมตัวไปก่อนแล้วก็ค่อยพิจารณาหลังจากนั้นหรือว่าหลังจากหมดสัญญาการยืมตัวนั่นเองนะครับประมาณนี้ครับเรื่องของจาดอนซานโชเอามาฝากกันส่วนเรื่องของโซฟิอานอัมราบัตครับตามข้อมูลจาก Daily Mail มีการเปิดเผยว่าโซฟิอานอัมราบัตเนี่ยเคยเกือบได้ย้ายไปร่วมทีม Liverpool แล้วนะฮะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับตามข้อมูลเนี่ยระบุออกมานะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยได้มีการติดต่อโทรหาโซฟิอานอัมราบัตเป็นการส่วนตัวเพื่อชักชวนให้นักเตะรายนี้ย้ายมาร่วมทีมในถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้นะครับแล้วก็มาแทนที่พวกเฮนเดอร์สันฟาบินโญแล้วก็เจมิลเนอร์ที่มีการแยกทางกับทีมไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งว่ากันว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเหลือเพียงอีกก้าวเดียวนะที่จะคว้าตัวอัมราบัตได้อีกแค่ไม่กี่ก้าวแล้วกันนะฮะอีกนิดเดียวนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับทาง Liverpool เนี่ยก็เปลี่ยนใจด้วยแหละนะครับที่ไปลงเอยในรายของเรอันกาเฟนแบกมากกว่านะครับเนื่องจากอายุอาจจะน้อยกว่าด้วยนะครับแล้วก็อาจจะตรงสเปคมากกว่าอัมราบัตนะฮะส่วนหนึ่งทางนักเตะเองก็ไม่ยอมให้คำตอบสักทีนะฮะเพราะว่านักเตะเนี่ยเขาก็รอคำตอบจากสโมสรแมนยูเช่นเดียวกันนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยก็มาลังเลมาแบบเร่งในช่วงวันที่ท้ายนะครับก็เลยทำให้นักเตะเนี่ยก็จะไป Liverpool แต่ก็อยากไปแมนยูเหมือนกันนะครับซึ่งแมนยูก็ยื่นมาช้าไงทำให้ทางดีลดังกล่าวจะไป Liverpool เนี่ยมันก็ delay ด้วยส่วนหนึ่งนะฮะส่วนเรื่องของการเสริมทัพในช่วงตลาดรอบหน้าครับก็มีรายงานกันออกมาครับว่าแมนยูมีแผนนะครับในเรื่องของการเสริมทัพตำแหน่งแนวรุกนะฮะในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับหลังจากที่ชัดเจนครับแมนยูมีปัญหาเกี่ยวกับตัวริมเส้นฝั่งขวานั่นเองนะครับอันโตนี่ก็ยังโดนพักงานจาดอนซานโชก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะยากในเรื่องของการกลับมาเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่มีอยู่เนี่ยมันสามารถลงได้แหละนะครับพวกฟากุนโดพวกบรูโน่ทดแทนไปเมสันเมาส์เมสบี้ก็ทดแทนได้บางครั้งใช้แรดฟอร์ดทดแทนก็ได้กานาโชก็ได้นะฮะแต่ว่าประสิทธิภาพการยืนระยะนี่แหละเป็นปัญหาสำคัญถูกไหมครับในแต่ละบุคคลนะบรูโน่ก็ไม่ใช่แบบฝั่งขวาธรรมชาติเมสันเมาส์ก็เช่นเดียวกันเมสบี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะในรายของแรดฟอร์ดก็เล่นได้แต่ว่าฝั่งซ้ายดีกว่ากานาโชก็เช่นเดียวกันฝั่งซ้ายดีกว่านะฮะฟากุนโดอายุยังน้อยเกินไปนะครับมาแบกระยะก็คงไม่ได้ทำให้มีการรายงานกันออกมาว่าแมนยูอาจจะมีการพิจารณาแบบจริงจังในการซื้อปีกรายใหม่ทางฝั่งขวาเข้ามานะครับก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นใครนะฮะแมนยูไม่ค่อยมีข่าวกับตัวริมเส้นฝั่งขวาในช่วงหลังมานี้นะฮะล่าสุดมันมีข่าว gossip กับแซกกานาบี้นะฮะของทางบาเยิร์นซึ่งมันเป็นดีลที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ